ในการเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงเมนูนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเราไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้จริง ดิฉันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ที่จะอาจจะมีการสอบถามท่านในส่วนของกรณีที่ว่าเข้าถึงเมนูต่างๆอย่างไรนะคะ อันนี้ต้องใช้ความจำเลยทีเดียวนะคะ ว่า จะไป Picture อย่างเงี้ย จะไป Insert ภาพอย่างเงี้ย จะไปที่เมนูไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องถามแบบนี้บ้างนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆทราบว่าท่านคุ้นเคยกับการใช้ซอฟต์แวร์เหล่านี้จริงๆนะคะ อาจจะดูไม่ค่อย make sense ดิฉันก็ ไม่มีทางจะเลี่ยงเหมือนกันนะคะ สอบกับกระดาษนี่สอบใช้คอมพิวเตอร์กับกระดาษเนี่ยนะคะ เห็นใจกันเถอะนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อไปวิชาหน้า 36 นะคะ วิชาทักษะการบริหารจัดการฐานข้อมูล ซึ่งตัวแทนซอฟต์แวร์ที่เลือกมาใช้ก็คือ Microsoft Excel นะคะ ก็ปรับเป็นเวอร์ชัน2003 เช่นเดียวกัน เมนูภาษาอังกฤษนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับข้อสอบเรื่องของทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ ก็คือผู้เข้าสอบจะต้องใช้เครื่องมือต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง นะคะ ถูกต้องในที่นี้แล้วก็เหมาะสมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีข้อมูลมาให้กลุ่มหนึ่งดิฉันจะมีการยกตัวอย่างข้อมูลมาให้กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีการบันทึกข้อมูลตามเซลล์นะคะ และท่านจะต้องมีความแม่นยำในการใส่สูตรคำนวณ นะคะ ใส่สูตรคำนวณในการป้อนค่าในการใส่พารามิเตอร์ พารามิเตอร์คืออะไร นะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านจะใส่สูตรใช่ไหมคะ ท่านก็ต้อง มีลักษณะของการใส่สูตรที่ถูกต้อง เปิดวงเล็บปิดวงเล็บเปิดวงเล็บแล้วก็ใส่ สูตรในการคำนวณ อันนี้สูตรที่คำนวณง่ายสุด นะคะ ที่อยู่ในวงเล็บนี่เขาเรียกว่าพารามิเตอร์ แต่ละฟังก์ชันมีพารามิเตอร์ที่ซับซ้อนแตกต่างกันไป บางอันต้องการพารามิเตอร์อยู่ถึง 3 ตัว บางอันต้องการพารามิเตอร์แค่ตัวเดียว บางอันไม่ต้องการพารามิเตอร์เลย ก็คือเป็นวงเล็บเปิดปิดเท่านั้น นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ท่านก็จะต้อง ใส่สูตรให้เป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นดิฉันจะพิมพ์ว่าใส่สูตรว่ามีการคำนวณนะคะ เซลล์ต่างๆ B1 นะคะ sum B1 colon C1 นะคะ ปกติเวลาเครื่องคอมพิวเตอร์เราทำงานเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำการใส่สูตรให้เราอัตโนมัติในบางครั้งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องมีความแม่นยำนะคะในการที่จะสังเกตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจาก B1 colon C1 เนี่ย มันเป็นจุดๆแทนได้ไหม มันเป็น colon หรือว่าเป็น semicolon ได้ไหม หรือว่าเป็นบวกได้ไหม เพื่อจะให้ที่จะให้เกิดผลลัพธ์เดียวกัน อย่างเงี้ยนะคะ ท่านใดที่เคยใช้พวก spreadsheet หรือว่าตารางคำนวณเนี่ยในการบวกเลข ยกตัวอย่างเช่นเท่ากับ1บวก2อันนี้รับรองไม่มีในข้อสอบนะคะ เพราะมันไม่ใช่คุณสมบัติของ spreadsheet นะคะ ดิฉันจะเน้นในส่วนของการอ้างอิงเซลล์ อ้างอิงเซลล์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า B1 ก็คือเป็นการเรียกใช้เซลล์ของ B1 C1 เป็นการเรียกใช้เซลล์ของ C1 เพราะฉะนั้นกรณีที่มีข้อมูลในนี้ขึ้นมาปุ๊บนะคะ เช่น 4 กับ 8 ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนไป อันนี้คือการใช้ spreadsheet ที่ถูกต้อง ดิฉันเน้นเรื่องของความถูกต้องแม่นยำนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะเน้นก็คือในเรื่องของ การใช้เครื่องหมายนะคะ ampersand ampersand ก็คือจะส่งผลให้มีการอ้างอิงเซลล์ นะคะ แล้วก็สามารถ copy สูตรไปใช้ยังเซลล์อื่นๆ ได้อย่างแม่นยำถูกต้อง เพราะฉะนั้น ampersand มันจะมี ampersand ทั้งด้านหน้าของ ตัวอักษรประจำ คอลัมน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านหน้าของตัวเลขประจำแถว ใช่ไหมคะ ซึ่งมีความหมายแตกต่างกันนะคะ อันนี้ท่านลองไปศึกษา เพิ่มเติมนะคะ ว่าการใช้ใส่สูตรแบบที่เขาเรียกว่าทั้ง absolute แล้วก็ทั้งแบบ relative นะคะ absolute ก็คือ fix ไปเลยเซลล์ไหนเซลล์นั้นเอามาคำนวณตลอดเวลานะคะ relative ก็คือมันจะขยับไปตาม เซลล์ที่เป็นผลลัพธ์ นะคะ ท่านก็ลองไปดูว่าวิธีการคำนวณที่ถูกต้องโดยใช้ศักยภาพของพวกโปรแกรมชุดของ spreadsheet หรือว่าตารางคำนวณเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทีนี้มาไล่ดูกันนะคะว่า แนวทางของข้อสอบเนี่ยไล่ตั้งแต่ข้อ 1 นะคะ เรื่องของ การบันทึกเอกสารขึ้นมาใช้งานนะคะ ตะกี้เปิดไฟล์ผิดซะงั้นขอโทษนะคะ เรื่องของการ บันทึกเปิดเอกสารขึ้นมาใช้งาน ซึ่งท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่แค่วิธีเดียวนะคะดิฉันจะ ล่อลวงท่านทุกวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ hotkey นะคะ การใช้เครื่องมือ toolbar นะคะ การใช้ ยกตัวอย่างเช่นการเปิดเอกสารขึ้นมาใช้งานเนี่ยท่านมีอะไรบ้างคะ Ctrl N ก็คือการ new เอกสารขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ การเปิดจาก toolbar ก็คือไปที่ new เครื่องหมาย new คือเครื่องหมายเปิดเอกสารใหม่นะคะ แล้วก็ไปที่เมนูนะคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ สร้างหรือเปิดเอกสารใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะ เป็นต้นนะคะ ซึ่งมันมีหลายวิธีถ้าลองไปดูมานะคะ การบันทึกเอกสารในรูปแบบต่างๆนะคะ คือกรณีการ save as หรือบันทึกแฟ้มเป็น มันจะเป็นรูปแบบอะไรได้บ้างนะคะ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ ว่าบันทึกเป็นรูปแบบอะไรได้บ้าง อันนี้ส่งผลอะไรทราบไหมคะ อย่างซอฟต์แวร์ที่เขาเคยเขียนมา ซึ่งท่านต่อเชื่อมเข้ากับโปรแกรมต่างๆนี่นะคะ ท่านจะสามารถทราบได้เลยว่าถ้าเราท่านสังเกตตัว extension หรือตัวส่วนขยายของไฟล์เนี่ย ท่านจะทราบได้เลยว่าท่านจะเอาข้อมูลที่ท่านมีอยู่ไปเปิดใช้ในโปรแกรมไหนได้บ้าง มันขึ้นอยู่กับตัว extension ตัวนี้นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ การผนวกเซลล์หรือว่าการ merge เซลล์นะคะ การ merge เซลล์มีอยู่หลายวิธีนะคะ ดิฉันโฟกัสไปที่ merge and center นะคะ การคำนวณนะคะการใส่สูตรการใส่ฟังก์ชันแล้วก็การใส่พารามิเตอร์ต่างๆซึ่งเมื่อสักครู่ได้ชี้แจงไปแล้วนะคะ การใส่ ลำดับขั้นของโอเปอเรเตอร์เช่นการบวกลบคูณหารการใช้วงเล็บการยกกำลังท่านทราบหรือไม่ว่าเครื่องหมายในการบวกลบคูณหารเหล่านี้ เขามีลำดับการคำนวณนะคะไม่ใช่ว่าท่านจะอยากบวกก่อนก็บวกอยากคูณก่อนก็คูณอยากลบก่อนก็ลบไม่ได้นะคะก็จะมีวิธีการคำนวณว่าคิดคำนวณตัวยกกำลังก่อนวงเล็บตามมานะคะ คูณหารมีระดับเดียวกันถัดมานะคะแล้วก็ อะไรคะบวกลบคำนวณล่าท้ายสุดนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการคำนวณจากซ้ายไปขวา นะคะซึ่งมันมีลำดับขั้นของมันถ้าท่านใส่สูตรผิดนะคะเขาเรียกภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียก garbage in garbage out ท่านเข้าผิดปุ๊บออกมาผิดทันทีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะคะตัวเลขที่ท่านจะเสนอในรายงานต่างๆมันจะถูกต้องครบถ้วนแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าท่านสามารถสั่งงานเขาได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ต่อไป ข้อ6นะคะมีอีกอันนึงสำหรับข้อ5ท่านสามารถต่อเชื่อมตัวอักษร ระหว่างเซลล์ได้ยกตัวอย่างเช่นคอลัมน์หนึ่งท่านเป็นชื่อคอลัมน์หนึ่งเป็นนามสกุล ใช่ไหมคะวิธีการท่านต้องการที่จะเอาชื่อกับนามสกุลมารวมกันกลายเป็นอีกคอลัมน์หนึ่งทำยังไงนะคะก็คือ ท่านก็ไปดูว่ารวมยังไงนะคะก็จะเป็นเครื่องหมายในการรวมตัวอักษรก็คือพวก ampersand เครื่องหมาย ampersand ใช่ไหมคะในการใช้สำหรับการรวมตัวอักษร นะคะเข้าด้วยกันนะคะ ampersand นะคะ ทีนี้ข้อ6นะคะวิธีการเคลื่อนที่ไปยังเซลล์ต่างๆนะคะทั้งโดยการใช้คีย์บอร์ดนะคะ การใช้เมาส์นะคะ ท่านทราบไหมคะว่าคีย์บอร์ดและเมาส์สามารถเคลื่อนที่ไปยังเซลล์ต่างๆของ Excel นะคะได้ นะคะการใช้ลูกศรการใช้ Enter การใช้ Tab การใช้ Control ลูกศรชี้ลง Control ลูกศรชี้ขวา Control ลูกศรชี้บนมันจะวิ่งไปทางไหนลองทดสอบดูนะคะ ปุ่ม Control ร่วมกับลูกศรต่างๆ Control ร่วมกับ Home ปุ่ม Home นะคะ Control ร่วมกับ End การกดแท็บการกด Enter การกด Space Bar เกิดอะไรขึ้นในการย้ายเคลื่อนตัวไปยังแท็บต่างๆนะคะ การป้อนข้อมูลต่างๆลงในเซลล์นะคะท่านต้องการป้อนข้อมูลวันที่และเวลานะท่านควรจะป้อนยังไงเพื่อให้ถูกต้องนะคะเช่นท่านต้องการป้อนวันที่ทุกครั้งนะคะจะมีการใช้เครื่องหมาย slash คั่นระหว่างวันเดือนปีใช่ไหมคะหรือว่าเครื่องหมายขีดกลางหรือเครื่องหมายลบนั่นเอง นะคะคั่นระหว่างวันเดือนปีนะคะหรือถ้าเป็นเวอร์ชั่น 2007 มันฉลาดว่าเราพิมพ์15 กรกฎาคม 52 แปลงให้ได้ถ้าเกิดว่าเราเซตเครื่องไว้ที่ default ที่ถูกต้อง นะคะอันนี้ก็ลองไปดูว่าการป้อนแต่ละอย่างเนี่ยป้อนลองสังเกตนิดนึงนะคะเป็นคนช่างสังเกตนิดนึงป้อนตัวเลขมันชิดขวาหรือเปล่านะคะ ป้อนตัวหนังสือมันชิดซ้ายหรือเปล่านะคะถ้าป้อนวันที่มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองสังเกตนิดนึง นะคะ การใช้ function key เพื่อช่วยในการป้อนสูตรต่างๆเช่นเครื่องหมาย ampersand เมื่อสักครู่เครื่องหมาย dollar sign ขออภัยนะคะที่ดิฉันป้อนสูตรให้เมื่อสักครู่อะค่ะ ตัวนี้ดิฉันไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ ไม่ต้องพิมพ์เอง ดิฉันใช้ตัว function key คือ F ทั้งหลายที่อยู่ข้างบนนะท่านไปลองเลือกดูว่าใช้ function key ตัวไหนนะคะซึ่งตำราทั่วไปก็มีสอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัว function key ใดที่เรียกในการเรียกสูตรขึ้นมา